ข้าวมธุปายาสค่ะ วัดไชยมงคลในงานจุลกฐินนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ข้าวมธุปายาสนะคะ ส่วนผสมมีอยู่ทั้งหมดร้อยแปดอย่างค่ะ จะมีทั้งธัญพืชแล้วก็ผลไม้จะใส่ได้หมดเลยค่ะ ที่เห็นนี่ก็จะมี
ร้อยแปดอย่างเลย
ใช่ค่ะมีจะมีทั้งงา ทั้งถั่วดำถั่วแดง ถั่วเหลืองค่ะวัสดุอุปกรณ์ยังจะมีอยู่ในถุง
จะอยู่ในถุงที่เสร็จแล้วไหมคะค่ะ
นู่นนู่นนู่นค่ะวางไว้ตรงนี้ยังเหลืออีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้กวน
อ๋อ อันนี้คือวัตถุดิบใช่ไหมคะ
วัตถุดิบค่ะนี่จะเป็นถั่ว
วัตถุดิบ เป็นถั่ว ร้อยแปดอย่าง
เป็นถั่วเป็นงาค่ะ อันนี้งา
ถั่วงา
อันนี้ถั่ว อันนี้งาดำนะคะอันนี้งาขาวค่ะ
งาขาวงาด
แล้วก็จะเป็นพวกผลไม้ที่เราเตรียมไว้อยู่ในถังแช่แล้วค่ะ จะต้องแช่ไว้ไม่งั้นจะเสีย ผลไม้ก็จะมีหมดเลย
ำแล้วก็
ทั้งใช้ได้หมดเลยค่ะที่ที่เป็นสมุนไพร
เอามาผสม กันผสมกันแล้วก็
ใช่ค่ะ
กวนแบบนี้
กวนค่ะ อย่างเงี้ยกว่าจะได้สามชั่วโมงนะคะกวนตั้ง
สามชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ใส่ใส่น้ำตาลด้วยไหมคะ
น้ำตาลนี่ขั้นตอนแรกเลยก็จะใส่หัวกะทิกิโลนึงน้ำตาลห้ากิโล ก็จะเคี่ยวกวนกวนกันแล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะลงไปแล้วก็กวนเคี่ยวไปเรื่อยๆจนเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ จะจะมีแป้งด้วยไหมคะ
มีแป้งค่ะ
มีแป้งด้วยนะ
ค่ะ
แป้งข้าว
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ถั่วร้อยแปดชนิด ผลไม้
ผลไม้ก็ได้หมดเลยค่ะ แก้วมังกรกล้วย
ผลไม้เราต้องปั่นต้องสับอะไรก่อนไหมคะหรือยังไงอ๋อ
องุ่น ใช่ค่ะ
แล้วค่อยเอาลงมากวนกวนต้องสามชั่วโมง
สามชั่วโมงค่ะกว่าจะได้อย่างนี้
ไฟ
ต้องคุมไฟด้วยค่ะ ถ้าไฟแรงเกินก็จะไหม้ ต้องไฟอ่อน
อ๋อ ต้องคนถ้าไม่คนก็ไหม้ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่งั้นก้นหม้อก็จะไหม้ต้องคน
หอมมากเลยเนี่ยหอม ค่ะอันอันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูหม้อ กระทะใหญ่ๆเลย
อันนี้คือกะทิกับน้ำตาลเคี่ยวไว้แล้ว
อ๋อเคี่ยวไว้แล้ว
ค่ะ ก็อีกชุด
พอพอเราจะนั่นก็เอาถั่วมาใส่เอาอะไรมาใส่
ใช่ค่ะ ก็เติมเติมกะทิเข้าไปแล้วก็เคี่ยวใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไป
อันนี้จากไหนคะมาทำ
จากกศน
กศนกศนอุบลนะคะ คุณค่ะ
คนเที่ยวก็คือนักศึกษา
คนคนเที่ยวก็นักศึกษาชายต้องอาศัยแรงงาน เก่งๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ